สวัสดีครับ วันนี้ก็จะอืม <sighs> เบื่อ ก็จะวิดีถ่ายวิดีโอสักหน่อย บนโทรศัพท์ ก็จะโหลด Gas การีนาง่ายมากจากบนเว็บ แต่ต้องตั้งค่านิดหนึ่งสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ Android ก่อนโหลดเกม ก่อนโหลด Gas นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ถ่ายวิดีโอ เสียงรบกวนนิดหน่อย
เฮ้
อื
ไม่เล่นสนับวิ่งอยู่
ม อืม
ต้องเดิมแบบนี้แสดงไม่ธรรมดา
มา เดี๋ยวขอตั้งค่าอะไรไม่ต้องตั้งตั้งตามก็ได้นะ โอเคได้จุดมาแล้ว โอเคครับก่อน เราต้องเข้าที่ตั้งค่าครับ นี่หัวกรอง และหลังจากนั้นมาที่ระบบป้องกันหรือ หรือล็อกก็ได้นะครับ นี่ครับ กดเข้าไป แล้วก็ลองไปหาที่คำว่า แหล่งที่ไม่รู้จักครับ นี่ครับนี่ นี่ครับแต่แรกมันจะไม่ติ๊กถูกนะ เราลองติ๊กดู แล้วก็ เราจะอ่านไม่หรือไม่อ่านก็ได้ แล้วก็วงตกลงกดไปครับ ละ Gas by Garena โอเค หลังจากนั้นให้เข้าเบราว์เซอร์ โอเค อันนี้ของผม อืม โอเคพอเข้า Google แล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้ ใต้ข้างล่างนะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์นี้ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว copy ก่อน เอา copy เบี้ยว
นี่มาแล้ว
กด subscribe ข้างล่างแล้วก็
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป้นพิมพ์ผมเพิ่งเปลี่ยนเนี่ย ของใคร Android นะครับ มันจะขึ้น Gas การีนาบนมือถืออยู่ได้แล้ววันนี้ นี่ที่ผมวงกลมนี่ก็คือกดไอ้ที่สีแดงๆที่มันเขียนว่า เอ พี เค Android หมุนไปเลยนะครับ โอเคครับ พอผมหมุน โอเคครับ พอหลังโหลดเสร็จครับ ต้องตั้งค่าตามก่อนนะครับ โอเค
ไปลองดูใหม่
ตอนการติดตั้งนะครับ ไม่รู้มันเซฟอยู่เลยไหมโอเค พอหลังเสร็จนะครับ จะเขียนว่า gas a apk นะครับ เฮ้ย อันนี้ของผมโหลดแล้วนะ พอขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ให้ให้กดติดตั้งนะครับ กดไปเลย
ก็ไปลองดูใหม่เลย อยู่หน้านี้อยู่ได้อ่ะไม่เข้าใจ
พอได้ปั๊บจะได้ Gas การีนานะครับ โอเค กดเข้าไปเลย เย่เย่
ถึงตาเย็น แบบนี้ก็ไม่ธรรมดา
เอาไม่ให้เข้าสลาวโอเค โอเคครับ รอสักครู่
เหมือนเลยมันจะบอกกูกูกูมาดิกูมาดิกูมา
ครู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 นะ โอเคครับ กดขึ้นหน้านี้ครับ ปกติของเราจะล็อกเอาหมายถึงล็อกอิน ไอ ดี การีนานะครับ ของผมล็อกอินไปแล้ว แล้วของผมจะขึ้นแบบนี้ลอง refresh อีกที กดไม่ได้อ่ะ เนี่ย เอากำไปกดมั่วแล้วเรา อืม ค้างเฉย โหลดเกมมาเล่นได้นะ ปิดไม่ได้อย่างเงี้ย เวลาถ่าย เอส ซี อาร์ นี่จะค้างตลอดเลย ไม่อยากถ่ายยาวเดี๋ยวโทรศัพท์เต็ม ฟีฟ่าสาม คลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ